ล่าสุด FC อ่ะเขาก็ไปตั้งให้พี่เจี๊ยบอ่ะเป็นเจ้าแม่การไฟฟ้าคนใหม่ได้ถือกำเนิดแล้ว
อืม อืม
ก็คือพี่เจี๊ยบของเรานี่แหละ
เจี๊ยบของแทร่เหรอเจี๊ยบพิจิตตาของแทร่
เจี๊ยบ ของแท้ของแท้อีก3วันค่อยเปิดก็ได้ค่ะละครมาวันจันทร์
เออ คือนางโพสต์รูปนางในละคร
ช็อตป่ะ
นางโพสต์รูปนางในละครแล้ว top fan คือแฟนหลายคนก็ไปเม้นมีคนที่คอมเมนต์ว่าสวยมากเปิดช่อง7รอแล้วค่ะ
แล้วแกก็เข้าไปตอบว่า
อืม
ละครมาวันจันทร์อีกตั้ง3วันนะ
ค่อยช็อตค่อยเปิดวัน
ช็อตไหม
ช็อตมาก
ถ้าเป็นเราแล้วก็โหยขอบคุณมากอย่าลืมติดตามนะคะ
เออ
แต่ถ้าเป็นคุณเจี๊ยบพิจิตตาก็คือ
เออ
แล้วอีก3วันค่อยเปิดก็ได้มาวันจันทร์
อันนี้ด้วยนี่อันนี้ด้วย
ไง อันนี้ก็ช็อต
อันนี้ก็ช็อต
นี่
อะไรอยากขอขึ้นหน่อยใส่ตัวใหญ่
ดูยังไงก็สู้ช่องอื่นไม่ได้เลย ทำไมต้องสู้คะ
ทุกเรื่องของละครไทยกำไรอยู่ที่คนดูค่ะ
เออ
คือไปเปรียบเทียบเขาก่อนทำไมล่ะว่า
พี่เจี๊ยบ
สวยมากๆเลยโยมถึงว่าเทวดาตื้นตันใจจนร่ำไห้แต่เช้าตรู่
หลวงพี่จัสตินดี
ฝนตกฝนตก
หลวงพี่จัสติน What do you mean
ใช่
พี่เจี๊ยบตอบว่าไง
เป็นพระจริงคะ
หลวงพี่จัสตินวัดดูยูมีน
ไม่ใช่หลวงพี่จัสตินไม่ใช่พระ เป็นเพจ
ก็ไปถามเขาว่าเป็นพระจริงไหมคะ
หลวงพี่เป็นพระจริงไหม ไม่ใช่พี่เจี๊ยบ
หลวงพี่บอกว่าเป็นพระเอก
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ไม่ขยันแล้วก็ไม่อดตาย ทำไมเขาเป็นคนตลกอย่างเงี้ย
พี่เจี๊ยบเป็นคนหน้าหวาน
เออ
แต่พี่เจี๊ยบเป็นคนทันมุก ช็อต feel
เนาะ
เลิศ
โอ้
แล้วแบบ ช็อตแบบเป๊ะอ่ะ เนี่ย เวลามีคน
เธอเก๋าเหรอเรากระพงนะ
เออ แล้วไปเทียบ
บอกเขาทีว่าพี่ยังไม่ได้แต่งงาน แคปชั่นนี้ไม่กล้าบอกว่าคองแท้เดี๋ยวคุณบอยมาเห็นอีก
อ๋อ
เริ่มพี่บอยบอกเริ่มจะไม่ใช่ของแท้แล้วนะ
เออ
พี่เจี๊ยบหยุดตลกกี่โมงคะ สวยด้วยตลกด้วยตอนนี้ละครแกมาอุ้ยละครแกแซบ
อืม
ใช่
นั่นแหละค่ะรันวงการไฟฟ้าแล้ว
ใช
ล่าสุดคุณเจี๊ยบนะคะของแท้
่ ถูกต้องค่ะ